โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการเชื่อมต่อ Raspberry Pi นะครับ แบบ Remote Desktop นะครับ แบบไร้สาย โดยที่เราจะใช้ Notebook หรือคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยครับ ในการรีโมทเข้าไปใช้งานของตัว Raspberry Pi แบบไร้สายนะครับ โอเค แล้วก็ จะมีโปรแกรมที่ต้องติดตั้งนะครับ ในส่วนของ Raspberry Pi นะครับ อยู่ สอง โปรแกรมด้วยกัน แต่ว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ย หรือใน Notebook ของเรานะครับ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็ไปดูในส่วนของ ตัว Raspberry Pi นะครับ การตั้งค่าแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมกันก่อนนะครับ โอเค มาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรมกันนะครับ เริ่มแรกเปิดตัว Raspberry Pi นะครับ ขึ้นมาต่อแหล่งจ่ายไฟนะครับ ต่อหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ ต่อเมาส์ ต่อคีย์บอร์ด จากนั้นครับ เมื่อระบบปฏิบัติการนะครับ มันบูตขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งตัว Raspberry Pi เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ก็เข้าไปเลือก Wi-Fi ได้เลยครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปให้มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นครับทำการ setting เวลา ซึ่งเมื่อเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำการเซตเวลาให้เราใหม่ เพราะว่าในบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยจะต่างจากคอมพิวเตอร์ตรงที่มันจะไม่มีไฟสำรองนะครับ เนี่ยเวลามันจะถูกเซตใหม่ตลอดนะครับ เพราะนั้นเราต้องมาทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อทำการเซตเวลาใหม่นะครับ โอเค ขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมครับ ง่ายๆครับ เปิดตัวนี้ขึ้นมา ส่วนนี้นะครับเขาเรียกว่า Terminal เห็นไหมครับ เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นครับ เราทำการพิมพ์เพื่อทำการติดตั้งนะครับ โดยใช้คำว่า sudo นะครับ เป็น sudo เว้นวรรค apt ขีด ขีดนะครับ แล้วก็ get เว้นวรรคนะครับ install นะแล้วก็ตามด้วยชื่อโปรแกรมที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ เราเป็น tight นะครับ vnc server s e r v e r แล้วก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับ รอ มันทำการติดตั้งสักครู่หนึ่ง บรรทัดนี้มันถามนะครับว่า do you want to continue พิมพ์ y แล้วก็กด enter นะแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง โอเค มันขึ้นสีเขียวแบบนี้แล้ว แสดงว่าโปรแกรมแรกเราติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี้มาติดตั้งอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็พิมพ์คำสั่งไปนะครับ sudo sudo นะครับเป็นวรรค apt ขีด get get นะครับ แล้วก็เว้นวรรค install stall แล้วก็เว้นวรรคนะครับ โปรแกรมนี้เราจะใช้นะครับตัว xrdp นะครับ แล้วก็กด enter เหมือนเดิมครับ มันทำเช็ค พิมพ์นะครับ Y ตัวใหญ่แล้วก็กด Enter นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มันขึ้นสีเขียวแบบนี้มา แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใน Raspberry Pi เราติดตั้งประมาณนี้นะครับ แค่ สอง โปรแกรม แค่ สอง โปรแกรมนะครับ ถัดมาครับ ก็ทำการปิดตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทราบนะ เพื่อทำการรีโมทเข้าไปก็คือเรื่องของเลข ไอ พี นั่นเอง นะ เรื่องของเลข ไอ พี นะครับ ก็เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เรื่องของเลข ไอ พี ตรงนี้ ตัว Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ ใช้ หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกเลขนี้ไว้หรือว่าจดไว้ก็ได้นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะใช้เลขตัวนี้นะครับในการเชื่อมต่อ โอเคครับ เมื่อกี้เราทำการ setting ใน Raspberry Pi ไปแล้วนะครับ ได้เลข ไอ พี มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ Raspberry Pi นะครับ ต่อแหล่งจ่ายไฟไว้นะครับ ต่อหน้าจอ เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้อยู่นะครับ เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้อยู่ ซึ่งส่วนนี้ไม่ต้องเสียบไว้แล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรารีโมทเข้าไปใช้งานเลย แต่ว่าใน เคสนี้นะครับ เดี๋ยวจะเสียบให้ดูก่อนนะครับว่าเราใช้งานในคอมพิวเตอร์หรือใน Notebook เนี่ยครับ ใน Raspberry Pi หน้าจอหรือเมาส์เนี่ยมันขยับตามหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเสียบไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวมามอนิเตอร์ดูพร้อมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับว่า ต้องเข้าไปที่ไหน โอเค ในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับง่ายๆเลยครับ ไปที่ค้นหา ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับคำว่า remote R E M O T E เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับ Remote Desktop Connection คลิกเข้าไปเลยครับ ตอนแรกมันจะยังไม่ขึ้น ไอ พี ตรงนี้มานะครับ แต่ว่าเราต้องทำการกรอก ไอ พี ที่เราไปดูมาใน Raspberry Pi เมื่อกี้นะครับ นี่นะ ตรงกับที่เราจดมาเมื่อกี้นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นเลข ไอ พี ตรงนี้นะที่จดมานะครับ จากนั้นทำการกด Connect ครับ รอสักครู่มันก็จะเด้งหน้าสีฟ้ามาแบบนี้นะ มีเลข ไอ พี bar อยู่ด้านบนนะครับ พร้อมที่จะเข้าใช้งานแล้วนะครับ ถัดมาครับ มันจะให้กรอก username แล้วก็ password จำได้ไหมครับ ตอนที่เรา setting ติดตั้งระบบปฏิบัติการบน Raspberry Pi ไปนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เราทำการ กรอก username แล้วก็ password นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เราต้องจำนะ ต้องจำนะครับ แต่โดยปกติที่มันเซตค่ามาจากโรงงานหรือจากร้านเนี่ย เขาจะเซต user ไว้ ด้วยคำว่า pi pi นั่นแหละ สั้นๆนะครับ แล้วก็ password เนี่ยก็คือ raspberry แค่นั้นเองครับ ที่ setting มาจากโรงงาน แต่ว่า เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ตอนที่เรา ติดตั้งระบบปฏิบัติการเองนะครับ ก็พิมพ์ชื่อที่เรากรอกลงไปตอนแรกนะครับ โอเค กรอก user แล้วก็รหัสนะครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มา เหมือนกับในไหนครับ เหมือนกับใน Raspberry Pi เลย เห็นไหมครับ มีเมนูต่างๆเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ Wi-Fi ใน Raspberry Pi กันเนี่ยครับ ก็ยังเชื่อมต่ออยู่ เห็นไหมครับ ก็ยังเชื่อมต่ออยู่นะครับ เลข ไอ พี ขึ้นเหมือนเดิมเลยครับ แบบนี้นะ ขึ้นมาหมดเลยนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้เหมือนกันใน Raspberry Pi เลย แต่ว่าเรามาใช้งานใน Notebook เราแทน นะแต่โดยปกติแล้วนะครับ ตัว Raspberry Pi เนี่ย มันออกแบบมาให้เราใช้งานแบบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ ต่อหน้าจอ ต่อเมาส์ ต่อคีย์บอร์ด ใช้งานแค่ตัว Raspberry Pi ได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาต่อใช้งานบนคอมพิวเตอร์หรือ Notebook อีกทีหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการรีโมทเข้าไปใช้งานนะครับ ซึ่งการทำงานค่อนข้างเร็วอยู่นะครับ เสมือนกับเราใช้งานใน Raspberry Pi โดยตรงเลยนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันเคลื่อนที่ตามหรือเปล่า ตอนที่เราเลื่อนเมาส์บน Notebook อันนี้ใช้ใน Notebook นะ ใน Notebook นะครับ เลื่อนเมาส์ใน Notebook หน้าจอซ้ายมือตรงนี้นะ มันคือหน้าจอที่เชื่อมต่อกับ Raspberry Pi อยู่ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าจะมอนิเตอร์ให้ดูเฉยๆว่ามันเคลื่อนที่ตามจริงๆนะครับเนี่ยเราทำการขยับเมาส์เนี่ยครับใน Notebook ตรงนี้นะนะครับ ใน Raspberry Pi มันก็ขยับตามเลยครับ ก็เสมือนเราใช้งาน Raspberry Pi เป๊ะๆเลยครับ แต่ว่าแค่เราไปใช้งานใน Notebook แทนนะเป็นเทคนิคการรีโมทเข้าไปแบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ชี้ปุ๊บขึ้นปั๊บเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรมเพื่อใช้ในการรีโมทเข้าไปใช้งานใน Raspberry Pi นะครับ